ตัดไปหน้าที่ ให้ตัด นั่งตัดไป เราเป็นคนคุมงาน เออ กี่วันเสร็จเนี่ยกรรไกรซ้ำนั่นน่ะ
ใช้สมาธิตัด
ฮะ
ใช้สมาธิควบคุม
กรรไกรตัดผมอ่ะกี่วันจะเสร็จ
อันนี้ทำด้วยสมาธิ
อืม
ใช้เครื่องตัดก็จะเร็วเกินไปใช้กรรไกรมือตัดก็ มันได้ควบคุมสมาธิไปในตัว
ถ้านั่งตัดอย่างนี้พิงคงไม่นั่งหรอกค่ะ
อ่ะ อย่างมากก็แค่นิ้วพอง ตัดตัดตัดก็ใช้สมาธิ
อ๋อ ทำไป
อะไรที่มันฟุ้งซ่านอยู่ในหัวมันก็ได้ออกไปมั่ง
อ๋อ ใครมา
ว่าไงลูกเขยมาหอมทีดิ
<laughs>
ลูกเขย มาให้แม่หอมทีสิลูก
ใครมา ฮะ ใครมาตัวเล็กใครมา
ฮะ
ใครมา นี่บ้านพี่สาว
ลูกเขย เขยไม่ให้หอม
พาดูรอบบ้านเขาขโมยดูรอบบ้านเขา บ้านพี่สาว โอ้กะเพรา ต้นมะละกอ หมา นี่ รอบบ้าน บรรยากาศ ร้อนอบอ้าว อืม
ร้อนแอากาศเย็นแล้วไม่ร้อนหรอก
บรรยากาศร้อนอบอ้าว สำหรับนี่ร้อน นั่งตัดไป ให้เสร็จจ้า
คนใจร้อนต้องใช้อะไรควบคุมอารมณ์ตัวเอง
อืม แค่นี้แหละ บ๊ายบาย
จะได้ไม่หงุดหงิด
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ฮะ
บ๊ายบายก่อนแค่นี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายทำไม
<laughs>